สวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะครับหรือชาวราศีมังกรประจำปี 2560 เดือนมกราคมนะครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดี ปีใหม่ของชาวราศีมังกรด้วยนะครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ มีเงินมีทอง มากๆนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมพรปรารถนานะครับในศักราชปี 2560 นี้นะครับ ในเวลาสากลนะครับตนุลัคนาของท่าน ราศีมังกรนะครับ ได้โคจรไปสถิตภพลาภะแห่งลัคนานะครับ ส่งผลให้ชาวราศีมังกรนะครับในช่วงนี้ทำอะไรมักจะเป็นลาภเป็นผล มีลาภมีผลดีนะครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของ การกระทำต่างๆนะครับ แล้วก็ได้ลาภได้ผล จาก น้ำพักน้ำแรงจากท่านเองนะครับ แล้วก็ทำดีมีผลนะครับได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างมากขึ้นมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากขึ้นนะครับคิด สิ่งใดทำโครงการใดก็จะประสบ ความรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีตามแผนงานที่วางไว้นะครับแล้วก็จะมีความอดทนต่อการทำงานมีผลลัพธ์ที่ดีต่อ ตอบแทนมาอย่างมหาศาลได้นะครับด้วยอิทธิพลของ ดาวตนุรักษ์ของท่านนะครับก็คือดาวเสาร์นั่นเองนะครับ ถ้าอดทนขยันขันแข็งนะครับรับรองว่าจะต้องได้ดีนะครับ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของ การแข่งขันนะครับหรือว่าคู่แข่งขันให้ดีนะครับต้องระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่อาจจะเข้ามาได้นะครับในช่วงนี้ก็ ยังไงก็แต่ว่ามันก็จะมีผลดีมากกว่านะครับแต่แค่ว่าให้ระวังนิดนึงนะครับ ในช่วงของ ในเดือนมกราคมนี้นะครับ ส่วนเกณฑ์การงานของชาวราศีมังกรนะครับในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ ดาวกัมมะนะครับดาวการงานของท่านได้โคจร ไปสถิตในเรือนราศีกุมนะครับ ภพกดุมภะแห่งลัคนานะครับ ส่งผลให้ท่านนั้นคิดอะไร ในเรื่องของการงานนั้นมักจะมุ่งเน้นไปหาเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์หรือว่าเรื่องการเงินมากขึ้นนะครับมีลู่ทางในเรื่องของการคิดหาเงินหาทองมีเกณฑ์การงานนะครับในเรื่องของการลงทุนได้นะครับ แล้วก็อาจจะลงทุนในเรื่องของ เกี่ยวกับ ร่วมหุ้นลง ร่วมหุ้นกับครอบครัวนะครับเป็นส่วนหลัก นะครับมีเกณฑ์ได้สูงแล้วก็หาลู่ทางที่จะหาเงินใหม่ๆได้นะครับในช่วงเดือนนี้และจะประสบความสำเร็จได้นะครับแล้วก็จากการช่วยเหลือจากมิตรสหายนะครับหรือว่าจาก คนรอบข้างหรือว่าครอบครัวของท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็ให้โอกาสในช่วงของเดือนนี้นะครับ อันหนึ่งนะครับมีดาวที่ทำมุมกันอยู่นะครับมีลักษณะในการเบียนกันนะครับคือทำมุมไม่ถูกต้องนะครับก็คือตนุลัคนาของท่านคือดาวเสาร์นะครับ ได้ทำมุม เบียนกันนะครับกับดาว อังคารนะครับเป็นคู่ขัดแย้งกันนะครับและต้องระวังการแตกหักหรือว่าการที่ พลิกผันในเรื่องของ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องพิจารณาตรงนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนะครับของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้นะครับ ความรักในช่วงเดือนนี้ของท่านนะครับยังถือว่า ไม่ใช่ในช่วงที่ดีมากนัก นะครับท่านอาจจะ รู้สึกอึดอัดติดขัดในเรื่องของ ความรักอยู่นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจในช่วงนี้สักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของความรัก แต่คู่ของท่านนะครับในช่วงนี้มีการช่วยเหลืออุปถัมภ์เกื้อกูลกันดีนะครับ ก็ ไม่ มันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่เข้ามาแต่ก็ยังถือว่า ดีนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้อง ระวังในเรื่องของเกณฑ์ของดาวทำมุมกันที่บอกนะครับ ไปนะครับเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งที่เบียนกันอาจจะเกิดการขัดแย้งกันภายหลังนะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ เกณฑ์ของดาวนี้ด้วยนะครับ ถามว่าจะเกิดกับคนทุกคนไหม ตอบได้ว่าไม่นะครับแต่ว่ามันมีเกณฑ์ที่สูงของสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับแล้วแต่ดาวตั้งรับหรือว่าวาสนาของแต่ละคนนะครับว่าจะโดนมากโดนน้อยหรือว่า ไม่โดนเลยอันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะครับต้องไปดูในดวงชะตาของท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ในช่วงนี้นะครับคู่ยังสนับสนุนของท่านในเรื่องของการงานได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ยังมีความรักใคร่กันที่ดีแต่ดาวตนุรักของท่านนะครับดาวเสาร์นะครับทำมุมจัตุโกณกันกับดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารคู่ศัตรูนะครับ ต้องระวังในเรื่องของการที่ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันในช่วงนี้การคิดเห็นต่างหรือว่าอาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นภายหลังได้นะครับอย่างที่บอกไป นะครับยังไงก็ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ